ไปค่ะพี่น้องจ๋าไปต่อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยดงใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ดงใหญ่มากเลยค่ะนี่ ดูสิคะ เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดค่ะ <laughs> เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะนี่ ดงใหญ่มากเลยค่ะนี่ ดูค่ะ นี่ค่ะ คนเข้ามาเดิน ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะเหมือนยายอีทเนี่ยค่ะดูค่ะไฮ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้ยดูสิคะพี่น้องจ๋า งามไหมคะนี่ นี่ค่ะ เก็บภาพ ธรรมชาติงามๆสวยๆงามๆมาให้ชมกันนะคะพี่น้องจ๋า ว่าป่าเขาสมบูรณ์ขนาดไหนคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยลมแรงค่ะพี่น้องจ๋า ลมแรงมากค่ะ ดูค่ะ ดูลมสิคะพี่น้องจ๋านะ <laughs> ลมแรงมากค่ะนี่ ลมแรงมากค่ะ นี่ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ค่ะ โอ้ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ เย็นมากค่ะข้างในนี่ <laughs> เย็นมากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ หนาวลมแรง นี่ค่ะ ไปทางไหนก็มีแต่ป่ากระเทียม <laughs> ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋านี่ ค่ะ ใบไม้เริ่มแตกใบอ่อนแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยค่ะดูสิคะ นี่ค่ะ เริ่มแตกใบอ่อนแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ สวยมากค่ะนี่ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เพราะว่ายายอีทไม่ได้เข้าป่าล่ะ หลายวันเพราะว่าลูกสาวเอาหลานมาให้เลี้ยงค่ะ เอาหลานมาให้เลี้ยง ก็เลย เลยไม่ได้เข้าป่า มาเก็บกระเทียมหรืออะไรวันนี้ก็ ดูต้นไม้ต้นนี้สิคะพี่น้องจ๋านี่ ใหญ่มากเลยค่ะนี่ ดูสิคะนี่ เก่าแก่มากเลยค่ะพี่น้องจ๋าต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ดูสิคะ นะ ดูค่ะพี่น้องจ๋าเลย ใหญ่มากเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะเป็น ประมาณอีกเดือนหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเขาถึงจะออกดอกเต็มเลยค่ะ ประมาณอีกเดือนหรือสองเดือนนะคะพี่น้องจ๋า ยายอิทจะพยายาม มาดูบ่อยๆนะคะ ถ้าเขาออกดอกนี้ก็จะขาวไปทั้งป่าเลยค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวถึงเวลานั้นยายอิทจะมาเก็บภาพให้ดูอีกนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะพี่น้องดูสิคะ ไปทางไหนก็มีแต่กระเทียม <laughs> นี่ค่ะ ดูค่ะ หนาวค่ะ ดูนกค่ะ ดูนกเขาค่ะ นกเขาค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ดูสิคะ นี่ค่ะ นกเขา ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ บินมาเกาะตรงนี้ สวยมากเลยค่ะพี่น้อง ดูต้นไม้สิคะ กำลังแตกใบอ่อนค่ะ ดูค่ะ นี่แหละค่ะ ป่าธรรมชาติค่ะพี่น้องจ๋า ป่าธรรมชาติดูนกสิคะ บินไปมา นกบินไปมาค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ นกกาค่ะ ดูค่ะ อื้อหือ เข้ารัง บินเข้ารังกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋า ธรรมชาติตรงนี้ และป่าก็สมบูรณ์ด้วยค่ะ ป่าสมบูรณ์มากค่ะพี่น้องจ๋า เย็นมือค่ะ ยายอีทไม่ได้ใส่ถุงมือมา เย็นมาก นี่ค่ะ ดูนะคะพี่น้องจ๋า ต้นหญ้าขึ้นตรงที่ <laughs> ตอไม้แห้งนี่ค่ะ มาดูค่ะนี่ต้นหญ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ดูค่ะ <laughs> มีต้นหญ้าขึ้นด้วยค่ะพี่น้องจ๋า ขอโทษนะมือสั่น หนาวค่ะ มีต้นหญ้าขึ้นด้วยเห็นไหมสวยงามมากเลยค่ะ ดูนก <laughs> ค่ะ นี่ เด็กๆเข้ามาเดินกันค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ Hej piger.
Hej. Hej, så. Er det okay, vi sidder her?
Hvad siger du?
Er det okay, vi sætter os her?
Ja, sit bare her.
Tak.
<laughs> Ja. Ja, เด็กๆเข้ามานั่งกันค่ะ ไม่กล้าถ่ายรูปนะ <laughs> นี่ค่ะ Må jeg godt tage hurtigt billede af jer?
Ja?
Må jeg godt tage hurtigt billederne af jer?
Ja, det er helt okay.
Ja, okay. Det er tre smukke piger.
Ja, det er det.
Ja, hej med jer.
Hej.
Hej. นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เพราะยายนี้ต้องกลับไปดูหลานต่อค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายอีท กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายอีท ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากช่องยายอีท Danmark เล็กๆของยายอีทด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของยายอีทค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะพี่น้องจ๋ากลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะป่ากระเทียมนะคะ พี่น้องจ๋าป่ากระเทียมค่ะ แดดดีมากเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ค่ะ แดดดีมากเลยค่ะ